สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมาพาต่อนะครับ รีเลย์นะครับใช้กับหลอดไฟนะครับ ใช้เป็น สวิตช์ปิดเปิดนะฮะ ไฟตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาทดลองดูให้ดูนะครับ เนี่ย ไฟสว่างใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็น ใช้ไฟหลอด แอล อี ดี สิบสองโวลต์นะครับ ไฟก็ใช้ สิบสองโวลต์นะครับแต่ตัวรีเลย์เนี่ย ของผมมันเป็น ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ ปกติแล้วรีเลย์ถ้าเป็น ยี่สิบสี่ ก็ต้องใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ใช้งานนะครับอันนี้มันเป็น ไฟ สิบสอง นะครับ มาใช้งานกับรีเลย์ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เพื่อมา ทำให้หลอด แอล อี ดี นะครับติดนะฮะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะครับมารู้จักรีเลย์กันก่อนครับอันนี้เป็นรีเลย์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับอันนี้เป็น ขนาด สิบ แอมป์นะครับตัวนี้ ก็มาดูขาที่ต่อใช้งานนะครับ ข้างบนนี้จะมีสองขานะครับ จะเป็นขา อันนี้เพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่าเอ่ย เนี่ย แถบล่างนี้จะเป็น มันจะมีสามขานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ขดลวดนะครับ ขานี้กับขานี้นะครับ เวลาเราต่อใช้งานนะครับเราก็ต่อขาอันนี้ขั้วลบอันนี้ขั้วบวกนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นขาสวิตช์นะ เนี่ย ถ้าปกติยังยังไม่ได้ป้อนไฟเข้าไปนะครับ ขาตรงนี้กับขาตรงนี้มันจะเขาจะต่อกันอยู่นะครับ เนี่ย มันจะต่อกันอยู่แต่เวลาเราถ้าเราต่อไฟใช้งานครับ ขาที่ต่อฝั่งเนี้ยมันจะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ เวลาเราต่อใช้งานเราก็มาต่อฝั่งนี้นะครับ ไฟออกต่อไฟเข้าตรงนี้ แล้วก็ พอเราต่อ ไฟเข้าทำงานครับ ไอ้ตัวนี้มันก็จะโยกมาทางด้านนี้นะ ถ้าถ้าปกติไม่ไม่ไม่ได้จ่ายไฟครับมันจะหันมาฝั่งนี้ มันจะสวิตช์มันจะหันอยู่ฝั่งนี้นะครับ มันจะกลับไปกลับมาได้นะฮะ ถ้าไม่มีไฟป้อนเข้าไปให้ ขดลวดตัวนี้นะคอยตัวนี้มาทำงานมันก็จะอยู่ด้านนี้ แต่ถ้าแต่ถ้ามีไฟเลี้ยงสองฝั่งเนี้ย ตัว ข้างเอ้ยขานี้กับขานี้นะครับ ที่เราขั้วบวกไอ้ขั้วลบกับขั้วบวกใส่เข้าไป มันก็จะย้ายมาจากฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้แทนนะครับ ก็ อันนี้มันเป็นยี่สิบสี่นะครับ แต่ไฟที่เราจะใช้เนี่ยจากจากหม้อแปลงตัวนี้นะครับ มันจะได้แค่สิบสองโวลต์ เดี๋ยวผมคีบวัดให้ดู เปิดไฟ นี่ฮะ เนี่ย ไฟที่ใช้นี่ครับสิบสองโวลต์นะครับ ทีนี้เราก็จะมาใช้ ผ่าน วงจร step up นะครับเพื่อ เพิ่มแรงดันไฟนะครับ แล้วก็มา ปรับนะให้ได้ยี่สิบสี่โวลต์นะครับเพื่อมาเลี้ยงกับตัวรีเลย์นี่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะครับ ก็ จะเอาไฟ บวกเข้าฝั่งนี้นะครับแล้วก็ขั้วลบเข้าฝั่งนี้ เนี่ย เดี๋ยวเรามาปรับไฟกันดูก่อนนะครับ อันนี้เป็น ตัวคีบนะครับที่ผมต่อกับ วงจรขาออกนะครับนะ V out บวก V out ลบนะครับ นะ V out บวก V out ลบนะครับ อันนี้ขาเข้านะครับ V in บวก V in ลบนะครับ อันนี้ไฟสิบสองโวลต์นะครับป้อนเข้ามานี่ นี่เราจะมาต่อวัด ปรับไฟนะครับ เดี๋ยวมาต่อ ปรับวัดไฟดูนะครับว่า ไฟ ให้ได้ยี่สิบสี่นะครับ เนี่ยฮะ ไฟตัวนี้ได้ยี่สิบสี่นะครับเพราะตัวนี้ผมปรับไปแล้ว เดี๋ยวเรามาปรับให้เพื่อนๆดูนะปรับตัวนี้นะ ถ้าปรับ วี อาร์ ตัวนี้ครับตามเข็มนาฬิกานะครับมันจะลดลงนะครับ เนี่ย ตอนนี้ไฟมัน สิบสองกว่านะครับแต่ตอนนี้ถ้าเราอยากได้ไฟเพิ่มเราก็ปรับทวนนะครับ ไฟก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ย เนี่ยไฟก็จะเพิ่มขึ้นเราก็จะปรับแค่ยี่สิบสี่นะครับเพราะเราจะใช้ยี่สิบสี่นะครับ อันนี้เราก็ได้ไฟนะครับที่เราจะใช้นะครับคือยี่สิบสี่นะครับ เราก็จะต่อใช้กับ ตัวรีเลย์นะครับ ตัวรีเลย์นี่เดี๋ยวเรา เอาขั้วบวกของหลอด แอล อี ดี นะครับ ต่อเข้ากับ ขาบนตัวนี้นะฝั่งนี้นะ ขาข้างฝั่งนี้นะครับ ตามภาพเลยนะครับ เนี่ย แล้วขั้วลบของหลอด แอล อี ดี นะครับ ก็มาต่อเข้ากับ ขั้วลบนะฮะ ที่เราต่อไฟเข้านะครับฝั่งนี้ฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมเชื่อมใส่ไว้นี่ นี่ครับขั้วลบนะครับ ของหลอด แอล อี ดี แล้วเราก็จะมาต่อ ไฟเข้านะครับ ต่อสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับเข้าตรงขากลางนี้นะ ที่เป็นตัวสวิตช์นะฮะนะ เนี่ย แล้วก็เอา สายไฟนะครับมาต่อกับขั้วบวกนะครับ ตรงฝั่งขาเข้านี่ครับที่สิบสองโวลต์นะครับ พอเราจะใช้หลอด แอล อี ดี สิบสองโวลต์นะครับ เนี่ย แล้วเราก็ คีบ สายไฟเข้าไปสิบสองโวลต์ แต่นี้ไฟอ่ะถ้าพูดถึงเราเปิดไฟนะครับไฟก็จะวิ่งเข้ามาตรง มาต่อตรงสวิตช์ตรงนี้นะครับ พอเราป้อนไฟเข้า ขั้วบวกขั้วลบนะฮะไอ้ขั้วขั้วลบกับขั้วบวกตรงนี้นะครับ คอยตัวนี้ทำงานฮะหน้าสัมผัสมันก็จะทำงาน มันก็จะสลับไปอยู่ฝั่งนี้แต่ตอนไม่มีไฟ มันก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ พอเราป้อนไฟ สวิตช์ตรงฝั่งนี้มันก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขั้วลบนะครับ ที่จาก ตัว step up ตัวนี้นะครับ ที่เรา ไฟเข้า สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ เพิ่มแรงดันนะครับ ผ่านตัววงจร step up ตัวนี้นะครับ แล้วก็ แบ่งไฟออกมาได้ ยี่สิบสี่ นะครับ เพื่อมาใช้กับรีเลย์นะครับ เดี๋ยวผมวัดไฟตรงนี้ให้ดูก่อน ไฟเข้า สิบสอง นะครับ นี่ครับ ไฟเข้า สิบสอง โวลต์นะครับ เดี๋ยวไฟออก อันนี้เป็นตัวปลั๊กคีบที่ออกจาก วงจร step up ตัวนี้นะครับ เนี่ยไฟก็จะได้ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะมาใช้งานกับตัวรีเลย์ที่ ใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เพื่อให้รีเลย์ทำงานนะครับ อันนี้ผมก็จะ อันนี้เป็นขั้วบวก เอ้ยนี่ขั้วลบนะครับ อันนี้ขั้วบวก เนี่ย รีเลย์ก็ทำงานนะครับ เนี่ย ต่อไม่ยากนะครับ วงจรก็ มีแค่นี้นะครับ พอดี ถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็นสวิตช์แบบนี้ก็ รีเลย์ก็หาเป็นแบบ สิบสอง โวลต์ก็ได้นะครับ ไม่ต้องมาใช้วงจร step up ตัวนี้ เพิ่มแรงดันไฟนะครับ พอดีผมมันมีรีเลย์ ยี่สิบสี่ โวลต์อยู่ ก็เลยเอามาต่อใช้งาน ก็เลยต้องมีวงจรตัวนี้นะครับ ตัว ตัววงจรเพิ่มแรงดันไฟนะครับ วงจร step up นะครับตัวนี้ อันนี้เพื่อนๆก็ ลองกลับไปดูคลิปก่อนๆก็ได้นะครับ ที่ผมทำ เกี่ยวกับวงจรตัวนี้ไว้ใช้งานนะครับ วงจรนี้ก็ราคา สิบ กว่าบาทนะครับ เป็นวงจร เล็กๆนะครับ ก็ เอามาใช้ เป็น รีเลย์สวิตช์ตัวนี้นะครับ หรือเพื่อนๆก็ทำสวิตช์ก็ได้นะครับ เอาไว้ปิดเปิดนะครับ แต่ผ่านรีเลย์ อันนี้เอามาต่อให้เพื่อนๆดูนะครับว่าวิธีการต่อใช้รีเลย์ต้องต่อแบบไหนนะครับ ก็ ถ้าเป็นรีเลย์สิบสอง ก็ใช้ไฟ สิบสอง นะครับ อันนี้มันเป็น ยี่สิบสี่ พอดีมีแหล่งจ่ายไฟแค่ สิบสอง โวลต์ ก็จะมาใช้กับ ยี่สิบสี่ มันใช้ไม่ได้ก็ต้องมีวงจรตัวนี้เพิ่มมานะครับ ก็หวังว่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ